Damage opponents with vehicles เพื่อนๆจะต้องใช้ยานพาหนะสร้างความเสียหายต่อศัตรู เราสามารถใช้ยานพาหนะประเภทใดก็ได้ที่ทำ damage ต่อศัตรูได้นะคะ ก็ไปที่ไหนก็ได้ที่มีรถนะคะ เสร็จแล้วก็ขับไปชนศัตรูทรายจะไปที่ในตัวโดรม เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีรถหลายคัน มีคนลงเยอะ รวมถึงมันมีของแต่งรถที่ใช้สำหรับชนคนได้ดีด้วยค่ะ ตรงกลางของเมืองนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือน เอ่อ ที่ให้รถมาวิ่งชนกัน เสร็จแล้วมันก็จะมีรถในนั้นประมาณ สาม คันมั้ง มีทั้งรถสปอร์ต รถ เอส ยู วี เพื่อนๆขับคันไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ไปทำการแต่งรถด้วยของที่มีในนี้ทรายแนะนำว่ารถ เอส ยู วี ก็ดีค่ะ เริ่มจากคันนี้นะคะ แล้วก็ขับไปตรงเนี้ยจะได้ Spike Bumper ก่อน หรือบางทีมันจะเป็น Cow Catcher ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า Spike เนี่ยมันจะชนคนค่อนข้างแรงกว่า แล้วตานี้เจอคนแบบแปลกๆอ่ะ อยู่ดีๆเขาก็วิ่งมาให้ทรายแบบชนเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะ มันเป็นตี้บอทหรือมันตี้อะไรก็ไม่รู้เห็นไหมคะเนี่ย หรือว่าพวกเขากำลังจะ เออแบบเฮ้ย มึงไม่ทันแล้วอ่ะ ตีน้อย เออ เรียก เรียกคิวแล้วอ่ะ ต้องไปแล้วก็เลยแบบว่ามาให้ทรายชนให้ตายๆไปซะ เราสามารถชนคนที่ยังวิ่งอยู่หรือว่าคนที่ล้มไปแล้วทับเขาก็ได้นะคะ ก็จะได้ damage เหมือนกัน เพื่อนๆก็เอาไปใช้งานนะคะ เทคนิคนี้เหยียบแล้วก็ย่ำนะคะ คนล้มอย่าข้ามให้เอารถไปเหยียบซ้ำนะคะ